เสร็จหรือยังอะแม่ต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวรถติด
โอเค โอเค เสร็จแล้วรอแป๊บนึง ไปแล้วลูก
รีบทานค่ะเรามีเวลาห้านาทีนะคะแล้วเราต้องไปกันแล้วนะ หนูไม่อยากทานเหรอคะซีเรียล งั้นเดี๋ยวคุณพ่อพาไปซื้อหมูปิ้งหน้าโรงเรียนดีไหมคะ ไปเลย
บ๊ายบายค่ะลูก เจอกันตอนเย็นนะคะ
มาพยุงยายเข้าห้องน้ำหน่อย ปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมไปล้างจานนะ
ได้จ้า เดี๋ยวล้างให้ แม่ก็เข้าห้องน้ำก่อน ระวังนะ ระวัง ค่อยๆจ้ะ แม่ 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 แม่
แม่ พ่อว่าเราหาคนช่วยเถอะ
ใครจะมาช่วยเราเหรอพ่อ คุณปู่ คุณย่า คุณตาเราเนี่ย ท่านก็ไม่อยู่แล้วนะ
พ่อหมายถึงแม่บ้านไง
ค่าใช้จ่ายเรามันก็เยอะอยู่แล้วนะพ่อ แล้วอีกอย่างอ่ะ บริษัทจัดหาแม่บ้านสมัยเนี้ย เขาก็คิดค่าบริการกันทั้งนั้น ไม่มีที่ไหนอ่ะเขามาจัดหาให้เราฟรีๆหรอกนะ
เอาเถอะนะแม่ ไหนจะบ้านไหนจะลูกไหนจะคุณยายถ้าแม่ป่วยเป็นอะไรอีกคนนึงเราจะลำบากนะเดี๋ยวพ่อโทรหาบริษัทจัดหาแม่บ้านภายในวันนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
จ้ะ ชื่ออะไรแล้วทำอะไรเป็นบ้าง
หนูชื่อเปิ้ลค่ะ ทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่ค่ะคุณผู้หญิง
แล้ว เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนหรือเปล่า
อืมหนูเคยเลี้ยงลูกตัวเองมาสองคนค่ะ
อ้าวไม่เคยเลี้ยงลูกนายจ้างมาก่อนเลยเหรอ
อืมยังไม่เคยเลี้ยงลูกนายจ้างมาค่ะ แต่หนูคิดว่าหนูทำได้นะคะ ก็น่าจะทำมันเหมือนกันนะคะ
โอ้ย จะมาบอกว่าเหมือนกันมันไม่ได้หรอกนะ เลี้ยงลูกตัวเองกับเลี้ยงลูกนายจ้างมันไม่เหมือนกันหรอก แล้วเคยดูแลคนแก่มาบ้างหรือเปล่า
อืมหนูเคยดูแลคุณแม่ตัวเองที่หกล้มอะค่ะแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
โอ้โห ตายละ นี่ไม่เคยดูแลนายจ้างมาสักเคสจริงๆเลยเหรอ บริษัทเขาคัดคนแบบไหนส่งมาเนี่ย แล้วพวกงานบ้านทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ยคงทำเป็นเนาะ
ทำได้ค่ะคุณผู้หญิง
เปิ้ลเปิ้ลมาดูอะไรนี่หน่อยสิ
ค่ะค่ะคุณผู้หญิง
อันเนี้ยมันล้างไม่สะอาดนะ ค่าแบบเนี้ยต่อไปอย่าให้มีอีก
ขอโทษด้วยค่ะคุณผู้หญิง ต่อไปหนูจะดูให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้วค่ะ
Hey Helper สวัสดีค่ะ ดิฉันเจ้าหน้าที่น้ำหวานยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบิวนะคะ เป็นนายจ้างที่เพิ่งรับแม่บ้านชื่อเปิ้ลเข้ามาใหม่ได้สองสามวันนะคะ เอ่มคือ ถ้าถ้าตามเงื่อนไขแล้วอะค่ะดิฉันสามารถเปลี่ยนคนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงยังเหลือสิทธิ์ในการขอเปลี่ยนตัวแม่บ้านได้อีกสองครั้ง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ
ดีจังเลยค่ะ งั้นช่วยเปลี่ยนคนให้หน่อยนะคะ ช่วยส่งคนใหม่มาให้เลือกด่วนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง ก่อนอื่นทางเราขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงบริการสักครู่ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงสะดวกหรือไม่คะ
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าแม่บ้านที่บริษัทส่งไป เขาทำงานผิดพลาดหรือมีประเด็นอะไรหรือไม่อย่างไรคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเขาหน้านิ่งๆอะค่ะดุดุ แล้วก็ทำงานมาสองสามวันแล้วนะคะก็ดูไม่ค่อยพูดเลยค่ะยิ่งกับน้องนะคะก็ไม่พูดเลยแล้วแบบเนี้ยจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้เหรอคะ แล้วก็ที่บอกว่าทำกับข้าวเก่งอะค่ะ ที่ผ่านมาสองสามวันก็เห็นทำอยู่แค่อย่างสองอย่างเองนะคะแบบเนี้ยไม่ได้เรียกว่าเก่งนะคะเรียกว่าแค่ทำเป็นค่ะ แต่ถ้าถามว่าในส่วนของการทำความสะอาดก็ทั่วๆไปอะค่ะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
กราบขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ในส่วนนี้ทางบริษัทขออนุญาตเรียนแนะนำทางนายจ้าง ให้โอกาสให้เขาลองทำงานดูไปสักระยะประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้งานและปรับตัวให้เข้ากับตัวนายจ้างและสมาชิกในบ้านค่ะ หากพ้น สิบสี่ วันไปแล้ว ทางแม่บ้านยังคงไม่ดีขึ้น ทางเรายินดีที่จะส่งคนใหม่ไปเปลี่ยนให้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าในส่วนนี้คุณผู้หญิงมีความคิดเห็นว่าอย่างไรดีคะ
อ๋อ คงไม่ต้องรอให้ถึงสิบสี่วันหรอกค่ะแค่สองสามวันนะก็พอรู้แล้วค่ะยังไงช่วยส่งคนใหม่มาให้ด่วนเลยนะคะ
รับทราบค่ะคุณผู้หญิง ถ้าเป็นเช่นนั้นทางบริษัทขอเวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันทำการ ในการคัดเลือกแม่บ้านคนใหม่ส่งให้กับทางคุณผู้หญิงพิจารณานะคะ ในระหว่างนี้คุณผู้หญิงสามารถใช้งานแม่บ้านคนนี้ไปก่อนได้เลยค่ะ จนกว่าเราจะมีคนงานคนใหม่มาเปลี่ยนให้ค่ะ
ค่ะเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณนะคะ
Hey Helper ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อพ่อช่วยดูหน่อยสิแม่บ้านคนใหม่อ่ะเป็นคนเนี้ยดีไหมแม่ว่าจะหาคนมาแทนเปิ้ล
อ้าวทำไมอ่ะเปิ้ลเขาทำงานไม่ดีเหรอ
ก็เฉยๆนะพ่อแต่แม่รู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเขาอ่ะ
อืม
อุ้ยแพรโทรมา ฮัลโหลเธอ เออได้ได้ได้ ก็วันเสาร์เหมือนเดิมไงไม่เปลี่ยนจ้า ฉันเตรียมชุดแล้ว เออเป็นกระโปรงยาว แล้วอย่าลืมถือกระเป๋าใบนั้นมาด้วยนะอยากเห็น ได้เลยโอเคค่ะแล้วเจอกันวันเสาร์นะจ๊ะ พ่อคนนี้ก็ดูดีนะ แม่ว่าเดี๋ยวให้เขามาวันจันทร์นี้เลยละกัน สายแล้ว
อ้าวแม่ตื่นแล้วเหรอครับ เมื่อคืนดูหนังดึกเลยสิท่า
ช่วงนี้แม่ติดดูซีรีส์อะจ้ะ
ดีแล้วล่ะแม่จะได้พักผ่อนบ้าง
อ้าว มักกะโรนีไก่ใครทำให้หนูทานจ้ะลูก แล้วนี่พ่อออกไปซื้อก๋วยจั๊บยวนมาให้คุณยายทานเหรอจ๊ะ
หนูเปิ้ลก็ทำให้แม่ทานเองละลูกอร่อยดีเหมือนกันนะ ตอนแรกอ่ะแม่ก็บอกเขาว่าแม่ทานอะไรไม่ค่อยได้ขอทานแค่พวกโจ๊กพวกข้าวต้มอะไรพวกเนี้ย แต่พอแม่อาการดีขึ้นนะลูกเขาก็ทำเมนูนั้นเมนูนี้มาให้แม่ทานเยอะแยะไปหมดเลย ใช้ได้เลยนะเด็กคนเนี้ย งานบ้านนะก็สะอาดสะอ้าน งานอื่นๆนะก็เนี้ยบไปหมดเลย เธอโชคดีนะ ได้แม่บ้านเก่งๆแบบเนี้ย หาไม่ใช่ง่ายนะลูก
ใช่เห็นด้วยเลยวันก่อนเนี่ยเขาก็บอกพ่อให้ไปซื้อฟองน้ำล้างจานเพราะแบบเล็กๆสีสวยๆที่บ้านเรามีเนี่ยเขาใช้ไม่ถนัดมือล้างไม่สะอาด พ่อก็ไปซื้อแบบธรรมดามาให้สิบแปดบาทเองนะแม่ล้างแล้วเนี่ยสะอาดกริบเลยเห็นด้วยกับคุณยายนะครับว่าเรามีเปิ้ลเนี่ยโชคดีของบ้านเราจริงๆ
ใช่ลูกดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ Hey Helper ใช่ไหมคะ คือจะขอสรุปอะค่ะว่าจะไม่เปลี่ยนแม่บ้านแล้วจะใช้คนเดิมที่ทางบริษัทส่งมาค่ะ
รับทราบค่ะคุณผู้หญิง ทางเรายินดีที่ได้ทราบว่าแม่บ้านของเราสามารถปรับตัวเข้ากับครอบครัวของนายจ้างได้และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ทราบว่าทางคุณผู้หญิงมีข้อเสนอแนะใดๆเพิ่มเติมหรือไม่คะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออยากขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยคัดคนดีๆส่งมาให้ เพราะคนนี้ ดีที่สุดแล้วค่ะ